สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลุ่มของพวกเราเลือกกิจกรรมตบมือตามจังหวะนะคะ ซึ่งจะเป็นกิจกรรม indoor นะคะ ซึ่งกติกาก็คือ เราเนี่ยนะคะเอ้ย
เราจะแบ่งทีมเป็นสองฝั่งค่ะ โดยแต่ละสมาชิกแต่ละกลุ่มนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสี่คน
ใช่ค่ะสิบสองกลุ่มนะคะ
อ่า
ซึ่งกติกาก็คือมีอยู่ว่า พิธีกรทั้งสองคนนะคะ จะพูดเกี่ยวกับชื่อสัตว์ แล้วก็ให้สมาชิกในกลุ่มแต่ละคนนะคะตบมือตามจังหวะขานะคะ เดี๋ยวจะทำตัวอย่างให้ดูนะ
ตัดดิตัดดิอ่าหนึ่งสองสามสี่
เป่า อย่างนี้นะคะ
อ่า แข่งทั้งหมดทีมละห้าครั้ง ซึ่งถ้าแต่ละซึ่งแต่ละทีมเนี่ยจะทำได้เท่าไหร่มากน้อยแค่ไหนก็เดี๋ยวรอดูได้เลยค่ะ โอเค
ถ้าไม่ตบพร้อมกันภายในสามวินาทีถือว่าแพ้นะคะสองสามเริ่มนะคะ สุนัข กระต่าย สุนัข แมว เต่า
ได้สามคะแนน ได้สาม โอเค ต่อไปมาฟังมาฝั่งนี้ได้เลย
ต่อไปมามาอีกกลุ่มนึงนะคะ เรามาลุ้นเพื่อนกันเลยว่าจะได้กี่คะแนน พร้อมไหมคะฝั่งนี้พร้อมไหมคะ ไหมคะ เริ่มเลยนะหนึ่งสองสาม ฮิปโป
เอ๊ะ
เอ้ยเอาใหม่เลยค่ะตรงนี้นะคะ
เอาต่ออีกสามอีกสามครั้งอีกสาม
ฮิปโป มีกี่ขา
อีกสามครั้งอีกสามครั้ง
เอานะคะหนึ่งสองสามสี่เสือ ม้าลาย กระต่าย จระเข้ เสือ จิงโจ้ แมว งู งูมีขาไหมคะ ไม่มีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ผู้ชนะเรียบร้อยนะคะตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็เป็นตัวอย่างเกม
indoor นะคะ ซึ่งได้จบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปติดตามเกม outdoor กันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ